เปิดตัวแล้วที่อินเดีย realme C53 รุ่นกล้อง 108 ล้านพิกเซล พร้อมรองรับจอ Mini Capsule ในราคา 4,500 บาท ล่าสุดทาง realme ประเทศอินเดียก็ได้เปิดตัว realme C53 สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับกล้องหลัง 108 ล้านพิกเซล ซึ่งมีสเปคที่ต่างกับ realme 53 ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้เล็กน้อยครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ IPS LCD ขนาด 6.74 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus รองรับค่า refresh rate 90 Hz ความสว่างสูงสุด 560 nit สัดส่วนพื้นที่ต่อหน้าจออยู่ที่ 90.3%ใช้ชิปประมวลผล Unisoc T612 Octa-core ความเร็ว 1.82 GHz ให้แรมมาแบบ LPDDR4X มีให้เลือก4 GB กับ6 GB ส่วนรอมมีให้เลือก64 GB กับ 118 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 13 ครอบทับด้วย Realme UI T Edition ให้กล้องหลัง 2 ตัวมีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 108 ล้านพิกเซล และเลนส์เสริม ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 และ 5 GHz มีบลูทูธ 5.0 มีพอร์ตเชื่อมต่อ USB Type C มีเลือกหมด 2 สีคือ Champion Golden และ Champion Black ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 18 วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน realme C53 รุ่นกล้อง 108 ล้านพิกเซล มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม6 GB รอม 64 GB มีราคาอยู่ที่ 1999 รูปี หรือประมาณ 4,500 บาท และรุ่นแรม4 GB รอม 118 GB มีราคาอยู่ที่ 9,999 รูปี หรือประมาณ 4,100 บาทครับ